สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงยามมื้อเช้าเนาะเดี๋ยวเราสิมาพอกันคือเก่านะครับผมสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งเลขล่างนะครับเนาะเลขล่างจับคู่ชุดเต็มล่างนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ติดตามเอ่อมาเอ่อช่วงไม้นะครับเนาะติดตามไม้ก็สิผิดหวังไปในเลขมีที่มาของเฮาในงวดที่ผ่านมานะรุดนะครับเพราะว่าเดินมาแปดงวดติดก่อต่อกันนะครับที่ต่อกันแปดงวดงวดที่เก้านี่รุดเลยเฮานำเสนอไปสี่งวดนะครับงวดที่สี่นี่หลุดนะครับเนาะสามงวดติดมามานะครับเนาะสำหรับในทางช่องของเฮาได้นำเสนอเลขตัวนี้มีที่มาเนาะนะครับผมสามงวดเต็มๆเลยนะครับแล้วก็งวดที่สี่นี่หลุดไปนะครับเพราะว่าเลขมันดังเกินไปมันก็เลยหลุดนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเอากลับมาเป็นยังนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสิมาตามเบิ่งเลขสูตรของเฮานะครับเลขสูตรของเฮาเนี่ยเดินดีเดินยาวต่อเนื่องแต่ในงวดที่ผ่านมานะครับสองสามงวดที่ผ่านมาเฮาก็เทียบชนอย่างเดียวนะครับเทียบกับเลขมีที่มานั่นเองนะครับถ้าคือกันก็โอเคอยู่นะครับเนาะนะครับผมแต่ว่างวดที่ผ่านมานั่นก็อย่าคัดๆกันแน่จักหน่อยยกแต่แล้วกะบอมานะครับเลขมีที่มาไม่มานะครับเนาะกะพลาดไปนะครับเพื่อนๆนะครับผมกะสำหรับในคลิปนี้เฮากะสิมาเบิ่งเลขตัวนี้เลยนะครับเนาะมาดูเลขตัวนี้เลยก็คือเลขสูตรนะครับผมเลขหลักสิบหลักหน่วยล่างจับคู่ชุดเต็มนะครับเนาะอันดับแรกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาเสียเบิ่งคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จะทำขึ้นเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องนาบุญChannelนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเฮากะสินะครับผม มาเบิ่งไล่ซื้อของเพื่อนนะครับที่ได้ร่วมทำบุญมานะครับเนาะได้ร่วมทำบุญมานะครับผมเดี๋ยวเฮากะสิให้เบิ่งไปนะครับซึ่งเฮาสิบ่อ่านนะครับเฮาสิบ่อ่านเด้ออันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับอันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับ นี่วันที่สิบเอ็ด นะครับเนาะนี่วันที่สิบเอ็ด นะครับต่อมานี่วันที่สิบสองนะครับนี่วันที่สิบสองนะครับเนาะ ต่อมานี่วันที่สิบสามนะครับวันที่สิบสาม นะครับได้ สองพันสองร้อยห้าสิบ สิบสามนะครับสิบเอ็ด สองพัน สิบสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า วันที่สิบสาม สองพันสองร้อยห้าสิบ วันที่สิบสี่บ่มีนะครับมีสิบห้านะครับสิบห้า สองพันหนึ่งร้อย นี่นะครับคือรายชื่อนะครับ รายชื่อนะอันนี้คุณแม่สกุลบ้านคำเจริญเนาะ นะครับคุณพุ่นศัพท์นะครับคุณพันธิพาคุณบุญทริกคุณ คุณวันชัยนะครับเนาะ สองพันหนึ่งร้อย นะครับรวมนะครับเนาะ แล้วกาวันที่สิบหกคือเมื่อวานนี้นะครับ คุณอ้อยนะครับคุณอ้อยนะครับ คุณทิติพรคุณคุณเล็กนะครับคุณเล็ก นะครับคุณเซงหรือคุณเสงเนี่ยครับเนาะ นะครับแล้วก็คุณจารุดาจารุภานะครับแล้วก็คุณจักรพันธ์นะครับแล้วก็คุณธานิดา คุณ คุณลูกจันทร์หรือเปล่านะคุณลูกจันทร์นะครับเนาะแล้วก็คุณอัมพาวันนะครับ คุณอัมพาวันนะเมื่อเสาร์นี้เนาะนะครับหนึ่ง หนึ่งพันนะครับเนาะ สองร่วมเป็น สองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับเนาะแล้วบานที่นี่เฮากับมาร่วมกันนะครับ เฮามาร่วมกันคือตัวนี้นะครับวันที่สิบ นะครับสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ไม่มีสิบห้า สิบหกร่วมเป็นนะครับ ทั้งหมดนี่นะครับเนาะตอนนี้นะครับยอดของเราอยู่ที่ตรงนี้นะครับเนาะ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบหก บาท หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบหก บาทในตอนนี้นะครับผมของเสาร์วันที่ สิบเจ็ดนี่นะครับเนาะนะครับเอานะครับผมเมื่อวานนี่ก็มีมีมีนี่นะครับเนาะมีเมื่อวานนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคนมีเก้านะครับมีเก้าร่วมแล้วนะครับเก้าเนาะมีเก้ามีเก้าท่านนะครับที่ได้ร่วมทำบุญมานะครับเนาะเอาก็บ่เป็นอย่างนะครับเพื่อนๆก็เรียวตามศรัทธาของเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับเรื่องงวดต่อไปจังหวะกันใหม่เนาะนะครับเพื่อนๆแล้ววันที่นี้สำหรับเลขตัวนี้นะครับผมเฮาเสียเบิ่งเลขหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับเนาะหลักสิบหลักหน่วยล่างของเฮานี่นะครับเพื่อนๆเฮาก็ได้เลขสูตรนี้เดินมาตั้งแต่ปีหกห้านะครับ เดินมาแต่ปีหกห้านี่นะครับคือเลขตัวนี้นะครับ หลักสิบล่างหกตัวนะครับเนาะเอ้ยบ่แม่น หลักสิบล่างหกตัวจังได้ห้าตัวสันดอกเอ้ย หลักสิบล่างของเรามันมีเพียงห้าตัวเท่านั้นนะครับนี่ตัวนี้นะครับห้าตัวนะครับสูตรห้าตัวนะครับเนาะนี่นะครับสูตรห้าตัวเดินมาแต่ปีหกห้านะครับเดินยาวแบบนี้เลยนะครับเนาะเดินยาวแบบนี้นะครับตั้งแต่ปีหกห้าเลยนะครับ เดินแบบนี้ไม่มีสะดุดแม้แต่งวดเดียวเลยนะครับเนาะนี่นะครับ นี่คือเส้นทางการเดินของตัวเลขนะครับตั้งแต่ปีกายนี่นะครับมาฮอดปีหกหกนะครับปีหกหกนี่นะครับ นี่ขึ้นปีหกหกนะครับเข้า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 มาลดนะครับลดห้าห้าแล้วก็เข้าแล้วก็ลดเก้าเก้านะครับ ลดเก้าเก้าแล้วก็มาเข้าเจ็ด หนึ่งนะครับแล้วก็หกหางวดล่าสุดนี่นะครับหกหาแล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับออกไปที่เก้าเก้านะครับ นะครับผม นะครับเก้าเก้าออกดูนะครับเนาะแล้วก็เลขเก้าตัวนี้นะครับไปในหลักสิบอันนี้เป็นหลักสิบนะครับ หลักสิบเนาะนี่เป็นหลักสิบนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับเนาะสำหรับงวดนี้เดี๋ยวเฮาสิมาประมวลผลเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับงวดนี้คือตัวนี้นะครับเนาะนี่งวดนี้นะครับ งวดนี้นะครับผมเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเลยนะครับว่ามันสิได้เป็นตัวใดนะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวตำแหน่งที่เฮามาประมวลผลเฮากับมาร์กไปเพื่อนไปที่เรียบร้อยนะครับ หลักหมื่นหลักพันนะครับหลักสิบล่างสองครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สามหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกหนึ่งคงที่ได้เท่าไหร่บวกสองบวกสามบวกหนึ่งบวกสองนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปเลยนะครับเนาะนะครับสามบวกสองบวกแปดบวกเก้านะครับ สาม บวกสองนะครับ บวกแปดบวกเก้าเพราะว่าเก้าเก้าบวกกันเป็นแปดนะครับได้แปดเก้าหลักหน่วยนะครับแล้วก็หกหนึ่งหนึ่งนะครับเนาะหก นะครับหนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นี่นะครับเนาะ นี่ครับจะได้เลขตำแหน่งนี่บวกกันเลยนะครับสามบวกสองเป็นห้านะครับ สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสาม สามบวกเก้าเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปดนะครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ได้ศูนย์นะครับได้ศูนย์ ตัวที่หนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองนะครับได้สองนะครับสองบวกสามเป็นห้า นะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด นี่นะครับเพื่อนๆมันสิได้เป็นที่ตัวนี้นะครับศูนย์ สอง ห้า หก แปด ศูนย์ สอง ห้า หก แปดนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆก็เหมือนกับงวดที่ผ่านมาเป๊ะเลยเพราะว่านะครับผมมีเลขคู่อยู่สี่ตัวมีเลขคี่อยู่หนึ่งตัวก็คือในงวดที่ผ่านมาก็เช่นเดียวกันนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็เช่นเดียวกันนี่นะครับมีเลขคู่อยู่สี่ตัวมีเลขคี่อยู่หนึ่งตัวนะครับเนาะแบบเดียวกันกับงวดที่ผ่านมานะครับเนาะแต่เลขคนละตัวนะครับศูนย์ สอง ห้า แปด ศูนย์ สอง ห้า หก แปดนะครับเดี๋ยวหลักสิบเข้าสีว่างเลยนะครับเนาะหลักสิบล่างได้ออกมาแล้วนะครับศูนย์ สอง ห้า หก แปดนะครับ ศูนย์ นะครับเนาะ นะครับผมสอง นะครับผมห้า หก แปด นะครับเพื่อนๆได้ออกมาหาโตนี่นะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะสำหรับหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆเฮาเสียเบิ่งตัวนี้นะครับหลักหน่วยของเราเนี่ยก็บ่เป็นธรรมดาเด้นะครับเดินนะครับเดินยาวมาแล้วหลายงวดแล้วนะครับ เนี่ยครับเดินแบบนี้เลยห้าตัวนี่นะครับเข้าหลักหน่วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับงวดที่สิบหกลดห้าห้าเนาะนะครับแล้วก็สิบเจ็ด สิบแปดนะครับเดินเข้ามาอีกสิบเก้าลดยี่สิบเข้ามาอีกยี่สิบเอ็ดนะครับงวดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเลขออกไปที่เก้าเก้าได้ไปที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเลขออกเก้าเก้าหลักหน่วยของเราก็มาเลขเก้านี่แหละครับนี่แหละที่มาของเก้าเก้าเป็นแนวนี้นะครับเนาะนี่นะครับเพื่อนๆเลี้ยวบานที่นี่สำหรับงวดนี้นะครับเฮาสีมาประมวลผลเบิ่งน้องมันสิได้เป็นตัวใดนะครับเนาะ นะครับผม ในตำแหน่งที่เฮามาประมวลผลนะครับเฮาใส่หลักพันนะครับหลักพันบวกหลักหน่วยล่างนะครับหลักพันคือเลขสองหน่วยล่างคือเก้านะครับสองบวกเก้ามันก็จะเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดก็ได้หนึ่งนะครับก็ได้หนึ่งนะครับหนึ่งนะครับลบหนึ่งนะครับลบหนึ่งก็ได้ศูนย์นะครับศูนย์นะครับได้ศูนย์เด้ นี่ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์แล้วก็ไปเลยนะครับศูนย์หนึ่งนะครับไปทีละแต้มนะครับห้าตัวเนาะสอง สาม สี่นี่คือหลักหน่วยนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเนาะหลักหน่วยล่างได้ไปที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับศูนย์ นะครับผมศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ได้ห้าตัวนะครับเนาะได้ห้าตัวจับคู่กันไม่ใช่ได้ยี่สิบห้าคู่เลยนะครับยี่สิบห้าคู่นะครับเข้าจับกันเลยนะครับเนาะ นี่นะครับเพื่อนๆเนาะมันสิได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับยี่สิบห้าชุดนะครับ ยี่สิบห้าคู่นะครับเพื่อนๆเนาะยี่สิบห้าคู่ ถ้ายี่สิบห้าคู่นี่นะครับเนาะเพราะว่าหลักละห้าตัวถ้ายี่สิบห้าคู่เขาก็จับโดยแต้มรวมนะครับเนาะสำหรับแต้มรวมนะครับเราก็จะใช้เพียงสูตรเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าตามสเต็ปของเขาใช้เพียงสูตรเดียวเพราะว่ามันสูตรหกตัวเนาะ นะครับผมสำหรับแต้มร่วมนะครับเพื่อนๆเขาจะใส่สูตรที่หนึ่งนะครับเนาะเอาแดดซองแล้วนะครับเราจะใช้สูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งนี่เป็นเลขหกตัวนะครับเดินมาตั้งแต่ปีหกห้าเช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับเดินแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับแต้มรวมสองตัวล่างนะครับเพื่อนๆนะแต้มรวมสองตัวล่างนี่นะครับมีสะดุดสองงวดแล้วก็เดินยาวนะครับงวดล่าสุดนี่นะครับเพื่อนๆเนาะงวดล่าสุดนี้นะครับผมเลขออกไปที่เก้าเก้านะครับมันสุดกระดาษเนาะเก้าเก้านะครับออกไปที่เก้าเก้าในคู่นี้นะครับเนาะในคู่นี้คู่เก้าเก้านี่นะครับเนาะนะครับผมคู่เก้าเก้าก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับ นะครับคู่เก้าเก้านะครับแล้วก็เข้าไปที่แปดแต้มนะครับเข้าไปที่แปดแต้มนะครับ นี่นะครับเข้าไปที่แปดแต้มนะครับเดินเข้ามาอีกนะครับแล้วบานที่นี่สำหรับงวดนี้นะครับเนาะเฮาสีมาประมวลผลเบิ่งมันสิได้เป็นตัวใดนะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับผม นะครับผมแดดมันส่องเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะในตำแหน่งที่เฮามาประมวลผลนั่นนะครับเฮามาไปที่เรียบร้อยใส่หลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบหกครั้งหลักหน่วยบนนะครับสามครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างสามครั้งบวกสองคงที่แล้วเท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับเนาะนะครับอันนี้ก็สิไปที่ตัวนี้เลยนะครับเนาะนะครับผมก็ได้ได้ไปที่ถ้าเป็นนะครับเก้านะครับก็คือหลักร้อยนะครับเอาเก้ามาเลยนะครับบวกนะครับ ศูนย์คูณหกนะก็ได้ศูนย์นะครับ นะครับแล้วก็สามนะครับคูณสามนะครับสาม สามครั้งสาม สามก็เป็นเก้านะครับหลักสิบก็คือเลขเก้าล่างนะครับหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างสามครั้งเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดได้เจ็ดนะครับแล้วก็บวกสองคงที่นะครับ นี่นะครับมันจะได้เป็นเลขตัวนี้นะครับเนาะแล้ววันที่นี้เขาบวกกันเลยนะครับถ้าบวกกันนะครับเพื่อนๆเนาะมันจะได้เป็นที่ตัวนี้นะครับเนาะก็จะได้ไปที่เก้าบวกเก้าเป็นศูนย์ เก้า เก้าบวกเก้าเป็นแปดนะครับแปดบวกเก้าเป็นเจ็ดนะครับเนาะ เก้าบวกเก้าเป็นแปดนะครับแปดบวกเก้านะครับเนาะมันจะเป็นเจ็ด เจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหกได้หกนะครับ นะครับก็เรียกหก เจ็ด แปดนะครับเนาะหก นะครับ เจ็ด แปดนะครับไปสามแต้มนะครับแล้วก็แปดบวกสามนะแปดบวกสามเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง บวกหนึ่งเป็นสาม มันสิได้ไปที่ตัวนี้นะครับแต้มรวมนะครับแต้มรวมสองตัวล่างในหก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามนะครับหก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามนะครับเพื่อนเนาะนะครับผมได้ไปที่ตัวนี้นะหก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามเดี๋ยวเราที่เอามาจับเลยนะครับเราจะเอามาจับเลยนะครับเนาะหก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามได้ตัวนี้นะครับได้ไปที่หกนะครับแต้มรวมสองตัวล่างหก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามนะครับ นี่นะครับเนาะสูตรที่หนึ่งที่ได้ไปที่ตัวนี้แล้วมันที่เขาจับนะครับถ้าเราจับแต้มนะครับเนาะถ้าเราจับแต้มแล้วมันจะได้ไปที่ศูนย์ ศูนย์เนี่ยมันไม่มีนะครับศูนย์ ศูนย์ไม่มีศูนย์แต้มนะครับ ศูนย์ หนึ่งเนี่ยเข้าหนึ่งแต้มนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สองเข้าสองแต้ม ศูนย์ สามนี่ก็เข้าสามแต้ม นี่ครับศูนย์ สี่ สี่แต้มไม่มีนะครับเนาะศูนย์ สี่นี่สี่แต้มไม่มี แล้วก็ศูนย์ ห้านะครับ บ่แม่นศูนย์ ห้าติดศูนย์ สี่ไม่มีสอง ศูนย์เข้าสองแต้มเนาะ นะครับแล้วก็สอง หนึ่งเข้าสามแต้ม นะครับสอง สอง สี่แต้มบ่มีนะครับสอง สาม ห้าแต้มบ่มีสอง สี่ หกแต้มนะเข้าหกแต้ม เนาะ ห้า ศูนย์ ห้าแต้มบ่มีนะครับ ห้า หนึ่ง หกแต้มนะ ห้า สองนะครับเจ็ดแต้มห้า สองเข้าเจ็ดแต้ม ห้า สามเข้าแปดแต้ม ห้า สี่เก้าแต้มบ่มีนะครับหก ศูนย์เข้าหกแต้ม หก หนึ่งเข้าเจ็ดแต้ม หก สองเข้าแปดแต้ม หก สามเก้าแต้มบ่มีหก สี่ ศูนย์แต้มบ่มีนะครับแปด ศูนย์เข้าแปดแต้ม แปดหนึ่งเก้าแต้มบ่มีแปดสองศูนย์แต้มบ่มีแปดสามหนึ่งแต้ม แปดสี่สองแต้ม นะครับถ้าจับแบบนี้นะครับเพื่อนๆมันจะได้สิบหกคู่นะครับโอ้ยสิบห้าคู่นะนะครับเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้ามันจะได้สิบห้าคู่ทุกงวดนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเลขในสูตรนี้มันจะได้สิบห้าคู่ทุกงวด นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขตัวนี้นะครับยังไม่ได้จับตัวเด่นจับแต่คู่ชุดที่เข้าแต้มนะครับเนาะก็จะได้ไปที่สิบห้าคู่นี่ครับสิบห้าชุด นะครับเพื่อนๆที่ได้ไปที่สิบห้าคู่นี่ แล้ววันที่นี่นะครับผมต่อไปนะครับเฮ้ากะสีมาจับ โดยสูตรคู่ขี้แล้วก็สูตร เลขเด่นนะครับผมเลขเด่นล่างนะครับเลขเลขเด่นล่างของเฮานี่บ่เป็นธรรมดาเด้นะครับสี่ตัวนี้ไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนี่ว่าต่ำตึงนะครับเนาะแล้วก็วิ่งล่างตัวเดียวนะครับเนาะเดี๋ยวมาจับใส่นี่นะครับเนาะ เลขมันจะอยู่ในนี้แหละเดี๋ยวเฮาจังจับว่าคู่ไหนมันจะเป็นคู่ที่มันน่าที่ติมาที่สุดในงวดนี้นะครับเนาะในเลขตัวนี้นะครับ นะครับจับแล้วก็สิบ่กี่คู่นะครับไม่กี่คู่ถ้าเราจับแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเอากว้างๆไปนะครับเนาะเอากว้างๆไว้ถ้าเขาเอาแต้มร่วมอีกสูตรหนึ่งมาเทียบเนี่ยมันจะแคบลงนะครับมันจะแคบลงนะครับ มันจะแคบลงกว่านี้การที่ได้สามสี่คู่นี่นะครับเนาะนะครับเลขในชุดนี้นะครับผมเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆแอดเสียไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเนาะนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมก็ สิได้ร่วมทำบุญนะครับเนาะกลับไปที่หมายเลขบัญชีเดิมเลยนะครับหมายเลขบัญชีเดิมหมายเลขบัญชีเก่านะครับเนาะก็คือหมายเลขที่เฮาได้เคยให้เพื่อนๆไปแล้วนะครับเนาะนะครับผม ก็สิไปที่ หก สอง เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์นะครับ หก สอง เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์เนาะนะครับผม ที ที บี นะครับเนาะ ที ที บี ทหารไทยธนชาตินะครับ ทหารไทยธนชาติเด่นชัยบุญสารเนาะนะครับผมเพื่อนเนาะนะครับผมไปที่ บัญชีเก่านะครับเนาะ นะครับบัญชีเดิมนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมแอดเสียวเพียงสำนีนี่ครับผม เดี๋ยวเราจะค่อยมาเบิ่งตัวเด่นนะครับตัวไหนจะเด่นนะครับในหลักสิบหลักหน่วยนี้นะครับเนาะนะครับผมในหลักสิบหลักหน่วยแต่ว่าหลักหน่วยเนี่ยสูตรคู่คี่ของเขาก็เดินดีนะครับงวดที่มาได้เลขคี่นะครับได้เลขคี่ก็ไปที่เจ็ดเก้าหนึ่งเลขเก้าเข้ามาเลยนะครับเนาะถ้าเขาจับตัวนี้นะครับถ้าไปที่สามคู่นี้นะครับตัวนี้เอาเบิร์ดก็ได้มันก็จะเหลือสิบห้าคู่ ถ้าจับตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะถ้าจับตัวนี้ถ้าตัวที่มันเข้าแต้มนะครับเนาะถ้าเอาถ้าเอาคู่คี่มาใส่นี่นะครับมันก็แคบลงนะครับเนาะ นะครับถ้ามันมันจะมีเลขคู่อยู่สี่ตัวไอ้สามตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ เลขคี่มีสองตัวหนึ่งกับสามเนี่ยนะครับเนาะนะครับคู่คี่เนี่ยมันก็น้อยลงนะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮาในคลิปต่อไปเฮาจะมา คันอีกนะครับเนาะมายองบางอีกนะครับสำหรับเลขสูตรของเฮานะครับเนาะนะครับเพื่อนๆ นะครับสำหรับเลขนะครับเพื่อนๆเฮากะสีนะครับผมไปตามให้เพื่อนๆคือเก่าละนะครับเนาะในวันนี้สิเป็นตัวไหนนะครับเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเลขนะครับเพื่อนเนาะนะครับผมกระซิบเพื่อนๆเลยว่านะครับผมอาจจะจงใจให้ผิดหรือไม่นะครับเนาะนะครับผมเอางวดต่อไปนะครับเพื่อนๆเนาะงวดต่อไปก็ได้เข้าละนะครับเนาะนะครับผมเลขเนี่ยมันมันมันผิดหน่อยเลยนะครับผิดหน่อยมากนะครับเนาะน้อยมากนะครับในหนึ่งปีน้อยมากนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมก็ให้เพื่อนๆรับทราบตามนั้นเลยนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับแอดกระเซียวไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเนาะเอาไว้เพียงซ้ำนี้เพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่ดีไม่แห้งแก้มแดงต้องเขานะครับเนาะสำหรับผู้ที่ติดตามไม่นะครับไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆเนาะไม่ต้องตกใจเด้อนะครับผมเฮานี่นะครับผมมีโอกาสอีกเหมือนเดิมนะครับโอกาสของเฮามีอีกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเลขของเฮานั่นนะครับเพื่อนๆถ้าเฮาจับเทียบใส่กับสูงเฮาแล้วถ้ามันคล้ายคลึงกันนี่มีโอกาสมาสูงมากนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ที่รับเพื่อนๆไปเลยนะครับเนาะ เอาอยู่ดีไม่แห้งแก้มแหลงองตองคือเกาเบิร์ดสุขุสุคนนะครับเพื่อนๆเนาะสิบห้าคู่นะครับเนาะสิบห้าชุดปกตินะครับเขาก็จับอ่าเขาก็จัดชุดนี้แหละนะครับจัดชุดนี้ทุกงวดเลยนะครับเนาะกระเทิงมาเรื่อยๆอยู่นะครับเนาะแต่ตอนนี้กระแสกำลังมาแรงนะครับผมเขาก็เลยต้องเบรกอันนี้ไว้ก่อนนะครับเพียงแต่เทียบชนอย่างเดียวเนาะนะครับผมเอาการเพื่อนๆพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวเขาจังสิมาเน้นให้ตัวตัวใดมันสิเป็นตัวเด่นนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆเอาสำหรับคลิปนี้เสียวไว้เพียงสำนีล่างเพื่อนไปเลยนะครับเพื่อนเนาะเอากระสีเอาไว้เพียงสำนี้นะครับ นะครับเนาะเอากับผู้ที่ผู้ที่ยังบ่โชคดีในงวดนี้นะครับเนาะกะบ่ต้องบ่ต้องอ่าตกใจนะครับบ่ต้องบ่ต้องอันนั้นนะครับเนาะเดี๋ยวงวดต่อไปนะครับงวดต่อไปนะครับผมโชคดีแน่นอนงวดต่อไปโชคดีแน่นอนนะครับเพื่อนๆแน่นอนนะครับเพื่อนๆเอาบอกเพื่อนๆไว้สำนี้นะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ลาไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะสวัสดีครับ